สวัสดีครับค่ะ วันนี้เราเข้ามาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่มนุษย์เงินเดือนไม่ควรพลาดคือการลดหย่อนภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่มีหลายวิธีที่ช่วยประหยัดภาษีให้เราได้อย่างมีประสิทธิภาพมาดูกันว่ามีอะไรบ้างและเราเตรียมตัวไว้อย่างไรก่อนเลยนะครับค่ะ ก่อนอื่นมาดูกันว่าภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีอัตราภาษีเป็นอย่างไรกันนะครับค่าภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังคงใช้อัตราภาษีแบบขั้นบันไดเช่นเดิมคือเสียภาษีในอัตรา ศูนย์ถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยคำนวณจากฐานเงินได้สุทธิของแต่ละบุคคล ซึ่งเราจะต้องคำนวณเงินได้สุทธิ โดยนำรายได้ทุกอย่างที่ได้รับมาในปีนี้มารวมกันไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนค่าคอมมิชชั่นโบนัสเงินจากการค้าขายดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารเงินปันผลหุ้นและอื่นๆแล้วลบออกด้วยค่าใช้จ่ายและค่าลดหย่อนภาษีต่างๆที่เรามีเช่นเงินสมทบประกันสังคมเงินสะสมกองทุนสำรอง เลี้ยงชีพเงินสมทบกองทุนการออมแห่งชาติ กอช ค่าเลี้ยงดูบิดามารดาและบุตรเบี้ยประกันชีวิตประกันสุขภาพรวมถึงมาตรการพิเศษอย่างช้อปดีมีคืนหรือเที่ยวเมืองรองขึ้นอยู่กับสิทธิ์ของแต่ละคน หลังจากหักลบตามข้อ หนึ่งถึงสาม แล้วเงินส่วนที่เหลือจะเรียกว่าเงินได้สุทธิที่จะต้องนำมาคำนวณกันต่อว่าต้องจ่ายภาษีเท่าไรโดยมีอัตราภาษีแตกต่างตามเงินได้สุทธิของแต่ละบุคคลตัวอย่างเช่นมีเงินได้สุทธิไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทจะได้รับการยกเว้นจึงไม่ต้องเสียภาษีแต่หากมีเงินได้สุทธิ สองแสน บาทจะได้รับการยกเว้นในช่วง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทแรกแต่ส่วนที่เหลืออีก ห้าหมื่น บาทต้องเสียภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สองพันห้าร้อย บาท ดังนั้นหากเราเป็นคนที่มีเงินได้สุทธิมากก็จะเสียภาษีสูงขึ้น จึงมีความจำเป็นที่เราต้องค้นหาวิธีลดหย่อนภาษีเพื่อช่วยลดภาระภาษีที่ต้องจ่ายให้น้อยลง มีหลายวิธีลดหย่อนภาษีที่มนุษย์เงินเดือนและฟรีแลนซ์สามารถใช้ได้เช่นลดหย่อนส่วนตัวและครอบครัว ลดหย่อนประกันชีวิตและสุขภาพ ลดหย่อนการออมและการลงทุน ลดหย่อนตามมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ และลดหย่อนเงินบริจาคมาดูกันว่าแต่ละหมวดหมู่มีเงื่อนไขอะไรบ้าง ลดหย่อนส่วนตัวและครอบครัว ทุกคนที่ยื่นภาษีมีสิทธิ์ลดหย่อนส่วนตัวได้คนละ หกหมื่น บาท ซึ่งระบบจะคำนวณให้โดยอัตโนมัติไม่ต้องกรอกข้อมูลเอง แต่หากมีคู่สมรสที่ไม่มีเงินได้หรือมีเงินได้แต่เลือกยื่นภาษีร่วมกัน ไม่ได้แยกยื่น สามารถใช้สิทธิ์หักลดหย่อนคู่สมรสได้ หกหมื่น บาทต่อปี โดยมีเงื่อนไขว่าต้องระบุสถานะคู่สมรสไม่มีเงินได้ ในการยื่นแบบภาษีและสามีและภรรยาต้องจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมาย ลดหย่อนภาษีบิดามารดา บิดามารดาของผู้มีเงินได้หรือของคู่สมรสที่เข้าเงื่อนไขต่อไปนี้สามารถใช้สิทธิหักลดหย่อนภาษีได้ต้องมีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป มีเลขประจำตัวประชาชนตามกฎหมาย อยู่ในความอุปการะเลี้ยงดูของผู้มีเงินได้ และมีรายได้ในปีภาษีนั้นไม่เกิน สามหมื่น บาท ลดหย่อนภาษีฝากครรภ์และคลอดบุตร สามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีเมื่อฝากครรภ์หรือคลอดบุตรในปีภาษีนั้นได้สูงสุดไม่เกิน หกหมื่น บาทต่อการคลอดบุตรหนึ่งครั้ง โดยต้องฝากครรภ์หรือคลอดบุตรในสถานพยาบาลของทางราชการและสถานพยาบาลของเอกชนที่ได้รับอนุญาตและการฝากครรภ์หรือคลอดบุตรต้องเกิดขึ้นในระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหก สิบแปด ลดหย่อนภาษีบุตร ใครมีลูกที่อยู่ในวัยศึกษาเล่าเรียนสามารถใช้สิทธิหักลดหย่อนบุตรได้ สามหมื่น บาทต่อบุตรหนึ่งคนโดยมีเงื่อนไขว่าต้องเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายของผู้มีเงินได้หรือของคู่สมรสอยู่ในความอุปการะเลี้ยงดูของผู้มีเงินได้เป็นผู้เยาว์หรือยังไม่บรรลุนิติภาวะพระสมรสและไม่มีเงินได้ในปีภาษีนั้นตั้งแต่ สามหมื่น บาทขึ้นไป ยกเว้นเงินปันผลหรือรายได้ที่กฎหมายยกเว้นภาษี ลดหย่อนภาษีบุตรคนที่สองเป็นต้นไป ผู้ที่มีบุตรมากกว่าหนึ่งคนสามารถใช้สิทธิหักลดหย่อนภาษีบุตรเพิ่มเติมได้ตามเงื่อนไขว่าต้องเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายบุตรบุญธรรมใช้สิทธิ์ไม่ได้และนับลำดับของบุตรทุกคนไม่ว่าจะมีชีวิตอยู่หรือไม่ก็ตาม ลดหย่อนภาษีค่าอุปการะคนพิการหรือคนทุพพลภาพ ใช้สิทธิหักลดหย่อนได้ หกหมื่น บาทต่อคนโดยผู้พิการต้องมีบัตรประจำตัวคนพิการตามกฎหมายผู้ใช้สิทธิ์ต้องมีชื่อเป็นผู้ดูแลในบัตรประจำตัวของคนพิการและผู้พิการหรือคนทุพพลภาพต้องมีเงินได้พึงประเมินไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปี ลดหย่อนประกันชีวิตและสุขภาพ ลดหย่อนภาษีประกันสังคม ผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมสามารถนำเงินสมทบที่จ่ายตลอดทั้งปีไปลดหย่อนภาษีได้ตามที่จ่ายจริงโดยมนุษย์เงินเดือนซึ่งเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามารถลดหย่อนได้สูงสุด เก้าพัน บาท ลดหย่อนภาษีประกันชีวิตประกันสะสมทรัพย์ ประกันชีวิตไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิตแบบตลอดชีพประกันชีวิตแบบชั่วระยะเวลาประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์ประกันชีวิตควบการลงทุนประกันชีวิตคุ้มครองสินเชื่อบ้านรวมทั้งบัญชีเงินฝากเพื่อสอ